ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ดีมากๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ TOPUP2RICH ได้มีโอกาสได้มาจับมือกับท่านอาจารย์สมคิดลวางกูลนะครับซึ่งท่านเองเป็นนักเขียนชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นพิธีกร ผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย
ครับสวัสดีครับผมสมคิดลวางกูลนะครับวันนี้ยินดีมากนะครับที่จะได้เล่าให้ทุกท่านฟังว่าเป็นความร่วมมือนะครับระหว่าง Top Up Tourist กับสมคิดลวางกูลนะครับได้จับมือกันที่จะทำหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะฮะ ตามหาเพื่อนเก่าเอาไปเป็นเศรษฐีนะครับ ในความร่วมมือที่เราทำร่วมกันก็คือว่าผมจะไปช่วยดูแล ในเรื่องของแบรนด์นะครับทำ branding ให้กับ Top Up Tourist สาเหตุที่ผมตัดสินใจมาช่วย Top Up Tourist ทำ branding ก็เป็นเพราะว่านะฮะได้เห็นแผนการตลาดนะฮะได้เห็นหลักการคิดนะฮะได้เห็นวิธีการทำธุรกิจแล้วบริษัทนี้สามารถช่วยคนจนให้เป็นเศรษฐีได้จำนวนมากมายนะครับซึ่งก็ตรงกับ ปรัชญาในการทำธุรกิจของผมว่า ต้องการที่จะปั้นคนจนให้เป็นเศรษฐีต้องการที่จะสร้างคนดีให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านอาจารย์สมคิดนั้นนะครับได้ตัดสินใจที่จะมาเข้าร่วมจับมือกับ Top Up to Rich ที่จะช่วยเหลือผู้คนนะครับ ทั้งประเทศของเราเนี่ยนะครับรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับที่ Top Up to Rich เนี่ยสามารถที่จะก้าวไปถึงนะครับ
Top Up Tourist ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ด้อยโอกาสทาง ธุรกิจคนที่ไม่มีทุนที่จะมาทำธุรกิจนะครับก็ให้เข้ามาที่ Top Up Tourist นะครับเราสามารถ เป็นแฟรนไชส์ได้นะไปทำธุรกิจได้โดยใช้เงินลงทุนเพียงแค่ 2,000 บาทนะฮะแล้วทุกคนมีสิทธิ์รวยได้นี่คือสาเหตุที่ผมตัดสินใจเข้ามาช่วย Top Up Tourist เพราะว่า Top Up Tourist ก็นะฮะจะช่วยคนจนคนด้อยโอกาสให้ประสบความสำเร็จร่วมกันครับ